สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเอมี่นะคะ CiaoitsEmily นะคะ ช่องเอมี่แสนซนคนสวยนะคะ ตอนนี้เอมี่อยู่ที่ประเทศโครเอเชียนะคะ และอันนี้ก็คือถนนนะคะ street นะคะ นี่เราอยู่บนเขานะคะ นี่จะเป็น local street นะคะ ที่เราจะเดินทางไปยังเมืองที่ adventure หรือเมืองที่ชื่อฟิลแมนนะคะ อันนี้ แต่ตอนนี้นะคะเราก็ดูไปรอบๆก่อนนะคะ ว่าบ้านตอนนี้ค่ะบนเขาเป็นยังไงนะคะ ที่นี่บรรยากาศนี้สดใสมากค่ะ ร้อนค่ะ อากาศร้อนมากๆเลย แต่ว่า ก็นี่แหละค่ะ ความสวยงามของเขา นี่คือต้นสนนะคะ ที่ต้นคริสต์มาส <laughs> เอมี่ก็มาพาท่านมาดูนะคะเนี่ยดูสิ นี่ <laughs> ได้สัมผัสต้นสนบนเขาที่แท้ true นะคะ และเดี๋ยวตามไป adventure พร้อมกันเลยค่ะ โอเค Partiamo
ค่ะ เรามาดูบ้านเมืองของเขากันนะคะ ดูสิคะ นี่คือถนนนะคะ แล้วก็ บ้านเมืองรอบๆข้างนะคะ ก็จะเป็นแบบแถบบ้านนอกของแถบ
เรามาขึ้นเขา
โครเอเชียนิดนึงนะคะ อันเนี้ย
เพื่อจะเลาะมาเรื่อยๆนะคะแล้วก็จะเห็นบ้าน
เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะคะก็จะขึ้นเขานะคะ
ของคนโครเอเชียนะคะเป็นบ้าน local
จริงๆเส้นทางนี้เป็นเส้นทางธรรมชาติมากเลยนะคะ เนี่ยตอนที่เอมี่ขับรถผ่านไปเนี่ย เจอกวางด้วยนะคะ เนี่ยแต่ลืมถ่าย ถ่ายไม่ทันค่ะแบบ
ก็เป็นทริปที่ adventure มากนะคะระดับ
โอ๊ยเห็นแบบ อยู่ไกลๆเลยก็แสดงให้ถึงความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้มากนะคะ
เพราะว่า ปลายทางแบบว่า
เพราะว่า
บอก
มันเป็นหนทางที่ประมาณว่าขึ้นลงเขานะคะเนี่ย
บ้านเมืองเขาแบบรักษาความงามความธรรมชาติได้อย่างดีเยี่ยมเลยนี่บ้านที่อยู่บนเขาเลย
ที่สุดเลย ไปเจอเส้นทาง unseen นะคะเนี่ย แล้วเนี่ยค่ะ ก็คือบรรยากาศโดยรอบๆนะในช่วงฤดูใบไม้ร่วงนะคะ
เราเลาะเขาขึ้นเขามา ไม่ได้มา
ก็ยังใบไม้ก็ยังไม่เปลี่ยนสีมากนะคะ
เที่ยว adventure
ก็นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นบางส่วนเองนะคะ
เอามาที่ว่า
แต่คิดว่าอีกไม่นานประมาณสักปลายเดือนนี้หรือว่า
พูดภาษาอิตาลีใช่ไหมเป็นเสียงออก
เอ่อ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกายนนี้รับรองว่าเปลี่ยนเป็นสีนะคะ
มาเรื่อยๆนะคะ
เอ่อเหลืองแล้วก็สีน้ำตาลนะคะ
ถนนเส้น local มากเพื่อนที่ชอบมากเพราะว่า
อันนี้ค่ะโดยรอบๆนะคะเห็นไหมคะ
สาย adventure ค่ะ
นี่จะเป็นบรรยากาศที่แบบว่าระหว่างทางเนาะ อันนี้จะเป็นเส้น local นะคะ จริงๆทางไปทาง เอ่อ เมืองนี้นะคะ ก็จะมีทั้งเส้น local แล้วก็เส้น
อากาศดีมากเลยนะคะนี่เรา
ทางหลวงนะคะ
หนีฝนค่ะ
แต่ตรงนี้เราจะขับไปเรื่อยๆจนไป
แต่ว่ามีฝนตก
เอ่อเจอเส้นทางหลวงนะคะ
ยังดี ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นเส้นทางที่ unseen มาก บนเขาสุดๆเลยค่ะ
นี่ก็ผ่านเอ่อ อันนี้คือด่านจ่ายเงินนะคะ ที่จะเข้าไป
เอานะคะ ตอนนี้เราก็จะมาถึงด่านที่จะต้องจ่ายเงินแล้วนะคะ ระหว่างทางขึ้นทางด่วนมาเนี่ย เราก็จะมีที่เก็บ ticket นะคะ
นี่
แล้วก็ตรงนี้เป็นที่จ่ายเงินนะคะ ปรากฏว่าเราสองคนนะคะ <laughs> ไม่ได้แลกเงินมานะ ที่นี่ไม่ได้ใช้เงินยูโรนะคะ ใช้เงินโครโครนของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย สามีก็เลือกที่จะจ่ายเป็นบัตรแทนนะคะ ก็เป็น credit card นะคะ จ่ายไปนะคะ <laughs> รีบถ่ายเลย
ราคาเออ
<laughs> คุณผู้หญิงบอกไม่ให้ถ่ายหน้าชนะอะไรเงี้ย เออ แล้วก็ไม่เป็นไรค่ะ รีบ <laughs> อย่างเร็ว
Point of
ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ พอหลังจากจ่ายเสร็จนะ คะ
Maybe here so fast.
ก็ประมาณ สี่ ยูโรนิดๆนะคะ ก็เส้นทางนี้นะ แล้วก็ เราก็
You don't see, don't see her.
ข้ามไปเลยนะ คะ ในประเทศนี้
Don't worry that.
อันนี้คือ เลาะไปเรื่อยๆค่ะ สุดทางไปก็จะเป็นทางหลวงตลอดเส้นเลยนะคะ ตอนนี้ค่ะ อันนี้ก็จะผ่านอุโมงค์นะคะ เข้าอุโมงค์ไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ นี่แหละค่ะ เส้นทาง ที่เราเดินทางกัน
ค่ะเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เอมี่ก็มาแวะนะคะ แวะเข้าห้องน้ำนะคะ แล้วก็ระหว่างทางที่จะเข้าเมือง Rijeka นะคะ ตรงนี้นี่ก็มี information desk ด้วยนะคะสำหรับ tourist นะคะ information center เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะว่าเข้าไปแล้วแล้ววันนี้เราจะไปเที่ยวดูที่ไหนกันบ้างนะคะ ในเมืองนะคะ ไหนๆก็มีแล้วเนาะในสถานที่แบบนี้ เราก็เข้ามาพร้อมกันเลยค่ะ นี่เดี๋ยวตามเข้าไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เอมี่ก็นะคะมาที่ information desk นะคะอันนี้ก็คือ <laughs> พนักงานเขาก็ให้ information ของเรามานะคะ อันนี้ โอเค นี่ ทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ แล้วเดี๋ยวเอมี่จะถามเขานะคะว่าเอ่อ you think where is the uh, the beautiful place a suggestion us to go to?
Sorry?
Uh, where is the beautiful place that we come inside? Which which uh, which beach is more beautiful? Some
Yes, it's in the Rijeka. It's very nice.
Okay, Rijeka, yes.
And this is also Rijeka.
Rijeka, yes นะคะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าตรงนี้นะคะ นี่ อันนี้ต้องไป This is the city center, right? This one.
Yes, it's a city center.
อ๋อค่ะเขาบอก
Yes, I can also give you a map of city center.
โอเคนะคะ เดี๋ยวเขาจะให้ map นะคะ แผนที่เราดูนะคะ อันนี้เป็นเมืองท่านะคะ เมืองท่าที่สำคัญมากสมัยก่อนนะ ดูสิคะเมืองเก่าสวยงามอ่าและนี่นะคะก็เป็น City Center นะคะ และเดี๋ยวไปดูกันว่าเดี๋ยวไปในเมืองนะคะ และภาพสวยๆเดี๋ยวเอมี่นำเสนอค่ะ โอเค ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาที่ The Beach เรียบร้อยแล้วนะคะ สวยงามมาก ดูทะเลซะก่อนนะคะ ข้างล่าง นี่ น้ำทะเลใสแจ๋วเลย The color นะคะ สีสันแบบโอ้โหบอกว่าน้ำใสสะอาดมากค่ะ นี่ บรรยากาศโดยรอบๆนะคะ ตอนนี้we come to down ตอนนี้ we go down นะคะ นี่เราจะลงไปดูใน อันนี้คือเขาบอกว่าเป็น beach ที่แบบว่ามีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของแบบทะเลอาเดรียติกนะแล้วก็เราจะไปดูกันนะคะ เมื่อเรามาแล้วเราก็ต้องมาที่ที่ดังที่สุดของเมืองนี้นะคะ นี่เราก็เลาะมาเรื่อยๆนะคะ ว้าว นี่ดูซะก่อนดูน้ำทะเลซะก่อน สวยงามมาก ข้างหลังเอมี่เลยค่ะ สวยที่สุดเลย โอ้โห ต้องอดชื่นชมบรรยากาศมันไม่ได้เลยทีเดียว It's a magic.
Schönes Land. Echt schönes Land.
ตอนนี้เช้า <laughs> ตอนนี้เดินลงไปก่อนแล้วนะคะเนี่ย โอเค ตามไปเลย สามีเดินไปก่อนแล้วนะคะ ที่ชอบมากทะเล เพราะฉะนั้นเนี่ย ลงไปก่อนเพื่อนเลย นี่ค่ะ on the way down ข้างหลังเลย มีบันไดลงไปนะคะ สวยงาม โอเคค่ะ ตามไปเลยค่ะ
Geht das?
อันนี้ก็เป็นที่อาบ อ้าวจอนนี่อยู่ไหนจอนนี่อยู่ตรงนี้ <laughs> จอนนี่อยู่ตรงนี้นะคะแต่ตอนนี้จะมามา swimming แล้ว นี่แน่ อาจจะแบบ beach อาจจะเล็กๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าน้ำทะเลใสสะอาดมาก ใสมากๆเลย นี่ นี่คือเดือน September นะคะ มีเด็กน้อยมาเล่นน้ำด้วยนะคะ อากาศแบบดีงามมาก ฮัลโหลเพื่อนๆนะคะ และแล้วนะคะ เอมี่นะคะ เห็นไหมเดินทางมาตั้งไกลมากนะคะ ในสุดเราก็มาถึงทะเลแล้วนะคะเนี่ย นี่คุณสามีก็ลงไปเที่ยวลงเล่นน้ำละ <laughs> สมใจอยากเขาแล้วล่ะ ก็มาเล่าถึงการเดินทางนิดหน่อยนะคะ เอมี่เริ่มการเดินทางมาตั้งแต่เมื่อคืนวานแล้วเนาะ โอ้โหขับรถมาประมาณสักห้าหกชั่วโมงนะคะ จากบ้านแล้วก็ไปพักที่ ที เอส เหนึ่งคืนนะคะ เพราะว่ามันไกลมากแล้วก็เราจะไม่อยากข้าม border ในช่วงกลางคืนนะดึกๆ พอไปถึงโรงแรมประมาณเที่ยงคืนแล้วนะคะ เราก็เลยงั้นแวะพักค้างเอ่อแถวโรงแรมหาโรงแรมเล็กๆ แถวเอ่อออโตสตราดาแถวทางแบบทางด่วนนิดนึงนะคะแวะนอนพักคืนหนึ่งนะคะ แล้วก็รุ่งเช้าก็คือประมาณแปดโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ตื่นเช้าทานกาแฟกาแฟเรียบร้อยนะคะจากอิตาลีแล้วเราก็ข้าม border มาเลย ทีนี้เนี่ยมันก็มีช่วงที่ adventure ใช่ไหมเดี๋ยวเออเอมี่ก็จะเล่าให้ดูนะคะเพราะว่ามันจะขึ้นเขาลงเขามากเลยค่ะหลาย ๆ เขา เราก็ตาม navigator เราก็เอ๊ะทำไมมันถึงขึ้นเขาลงเขานะคะ ก็เลยแบบหุยมันนี่ผ่านมากี่เขา เราก็ข้ามไปก่อนเราจะข้ามไปสโลวาเนียค่ะ เอมี่ข้ามไปสโลวาเนียแป๊บหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันจะต้องก่อนที่จะมาโครเอเชียเนี่ย เราต้องข้ามไปสโลวาเนีย แล้วก็จะเข้าไปโครเอเชีย ทีนี้เราก็ข้ามเข้ามาสโลวาเนียโดยที่ ไม่รู้ตัวว่าเราอยู่ที่สโลวาเนียแล้วนะคะ แบบเฮ้ยงงสโลวาเนียไม่มีด่านเลยแม้แต่ด่านเดียว ปรากฏว่าเราเราขึ้นเขาไงคะมันก็มันจะเป็นอีกทางพิเศษหนึ่งเราก็ยังสงสัยเอ๊ะทำไม navigator ของเราเนี่ยทำไมถึง เออเปลี่ยนสถานที่ให้เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พอก็งงไว้เฉยๆนะ เก็บไว้ก่อนติ๊กไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวจะไปสอบถามดูเพราะว่ามันควรจะเป็นด้วยทางด่วนแต่ทำไมเราพาเราขึ้นเขามา แล้วก็ขึ้นเขามาเรื่อยๆนะคะ จนอยู่ดีๆก็ไปโผล่ตรงด่านนะคะ ก็มีตำรวจของโครเอเชียค่ะ แล้วมาถึงโครเอเชียโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันค่ะตำรวจที่โครเอเชียมาดูเอาเขาก็เช็คเราเอ่อเล็กเอ่อ identità แล้วก็ green pass สำหรับโควิดนะแล้วก็เข้ามากันแล้วก็เข้ามาแบบงงๆ <laughs> ก็ถึงโครเอเชียนะคะแล้วก็เลาะขึ้นเขามาอีกเรื่อยๆค่ะโอ้โหน้องแบบตอนนี้ก็บ่นนะคะไม่ไกลจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือขึ้นเขาลงเขาแต่ว่ามันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งคือมันจะเป็น unseen มาก เราก็จะผ่านเมืองเล็กเมืองน้อยๆแบบเป็นวิลเลจเล็กๆอยู่บนเขานะคะก็เห็นชาวบ้านมีชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยก็ก็มีเหมือนกันแต่ว่ามีน้อยมากนะคะก็ก็ก็ผ่านเมืองก็มีการทำเขาเรียกว่าปลูกพืชผักสวนครัวที่บ้านนะคะ แล้วก็มีเอ่อพืชผลไม้อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ ระหว่างรอบรายทางของเรานะคะก็จะเป็นทางขึ้นเขาไปเนาะเหมือนชาวบ้านทั่วๆไป จนโผล่มาถึงทางด่วนปุ๊บพอแวะที่เอ่อ information นะคะอยู่ตรงออโตสตราดาเข้าห้องน้ำเนี่ยมี่ก็เลยสอบถามนะคะก็เลยได้ความว่าอ๋อเพราะว่ามีการทำถนนใหม่นั่นเองนะคะออโตสตราดาส่วนหนึ่งเนี่ยจากอิตาลีมาที่เมือง Rijeka เนี่ยมันปิด พอมันปิดปุ๊บเนี่ยมันทำให้เราจะต้องขึ้นเขาลงเขาโอ้โหแบบมาเรื่อยๆค่ะมันเลยเป็นแบบนี้ แต่สำหรับขากลับเขาบอกว่าไม่เป็นไรถ้าขากลับเนี่ยเราออโตสตรามันจะเปิด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วิ่งไปทางด่วนได้ เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นว่าได้ไปจากสองทางค่ะทางหนึ่งก็คือเรามาด้วยเส้น unseen มากขึ้นเขาลงห้วยนะคะแต่ว่าสวยงามมาก แล้วก็ไปทางด่วนก็คือขากลับนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราก็จุดแรกที่เราแวะนะคะที่จุดประสงค์เลยค่ะ คุณสามีต้องการมาที่ทะเล ทะเลทะเลนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็น beach ที่มีชื่อเสียงที่สุดของเมืองนี้นะคะ เขาบอกว่าเออมันเป็นแบบเวิ้งนิดหน่อยค่ะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่ว่าน้ำทะเลใสแจ๋วเลยนะคะ ตรงนี้ไม่ห่างจากเมืองประมาณสักกิโลนิดๆออกจากเมือง ถือว่า location ที่ดีมากเลยนะคะ เพราะไม่ไกลจากเมืองแล้วก็เราก็จะได้เล่นน้ำทะเลกันตรงนี้สวยๆนะคะ นี่คือบันทึกการเดินทางวันแรกนะคะ ค่ะนะคะก็นี่เป็นช่วงสุดท้ายนะคะสำหรับคลิปในวันนี้นะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะ แล้วที่สำคัญนะ อย่าลืมกด subscribe ให้เป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้เอมี่ด้วยนะคะ ในการทำคลิปช่องต่อไปนะคะ แล้วยังไงตามดูกันใจต่อไปเลยนะคะ สวัสดีค่ะ